สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะเฮากาสีมาโค้งสุดท้ายนะครับผมของลาวพัฒนาเนาะนะครับผมสำหรับลาวพัฒนานะครับที่เฮาจับคู่ให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะในชุดนี้นะครับเนาะนะครับผมเฮาจับไปที่เลข9กับ0นะครับเนาะ9กับ0ที่เป็นเลขเด่นนะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับเพราะว่า9กับ0ในสูตรนี้นะครับเพราะว่าเลขมันชนมา9กับ0นะครับ9กับ0แล้ว9กับ0นะครับเนาะในตัวนี้มันก็จะไปชนกับตัวนี้นะครับเนาะมันจะไปชนกับเลขสูตรที่6นะครับสูตรที่6เนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เฮาเคยจับ9กับ0เพราะว่าเลข3ตัวนี่นะ8 9 0เอ้า2มันก็ชนด้วยกัน3มันก็ชนด้วยกันเป็นอย่างคือบ่จับเพราะว่าเลขมันไม่ใช่เลขเด่นที่มันมาทุกงวดนะครับก็คือเลขตัวที่มาทุกงวดก็คือ890นี่นะครับเนาะเราจะจับตัวนี้นะครับถ้าเลขเด่นของเฮานะครับถ้ามันชนอยู่ใน890นี่เฮาก็ที่จับ890นะครับเนาะแต่ในอยู่ในนี้นะครับทั้งหมดนี้มันก็ไม่มีมันก็สิเป็นชนตัวที่ชนหลายก็คือเลข0นะครับเลข0นี่ชนถึง3ตัวนะครับตัวที่เป็นรองนะครับก็คือเป็น9นะครับเนาะนะครับเป็น9นะครับตัวเก้าเก้าเนี่ยนะครับเนาะตัวที่เป็นรองเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขนะครับมันจะเด่นไปที่9และ0แต่ว่าเขาจับไป0เพราะว่ามันเป็นเลขตัวที่มันมาหลายตัวกว่าหมู่นะครับนี่คือ0นะครับเนาะ0มันจะมาถึง4ตัวนะครับก็คือ0ก็คือมันสิมี3ตัวอยู่ในนี้แล้วก็ตัวที่4ก็คือตัวที่มันมาทุกงวดตัวนี้ถ้าว่าเป็น9นะครับมันก็จะมี9มี9แล้วก็มี9นะครับแล้วเลข9ตัวนี้มันก็จะมาชนตัวนี้ด้วยนะมาชนตัวนี้เนาะก็คือสูตรที่6นะครับแต่อย่างไรก็ดีเลข0ก็มาชนตัวนี้ก็เป็นตัวที่5เป็นตัวที่5นะครับเนาะนะครับเลข0ก็1 2 3 4 4ตัวนี้นะครับแล้วก็5ในสูตรที่6แต่ว่าสำหรับตัวที่มาตามที่ติดก็คือ9นะครับเนาะ9ก็คือ1 2นะครับ แล้วก็3ตัวนี้เนาะ9นะครับ1 2 3นะครับแล้วก็9ตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวที่4ก็เป็นรองเลข0อยู่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นก็คือเลข9นะครับเนาะแล้วบานที่นี่เลข2สูตรนี้นะครับเลข2สูตรนี้ก็คือสูตรที่1และ2สูตรที่1และ2นะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้ถ้าเขาจับคู่กันนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ชนจะจับคู่กัน2ตัวนี้ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเขาจับเทียบชนนะครับเราบ่แม่นเขาจับคู่นะครับเราจับคู่นะครับเขาจับคู่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็คืองวดวันที่28ที่ผ่านมาเขาจับคู่เนี่ยนะครับเราจับ26อันนะ26 27 28 29 36 37 38 39 46 47 48 49แล้วตัวที่มันเข่านะครับก็จะมีอยู่ก็คือ62แล้วก็82แล้วก็83แล้วก็73นะครับแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเราจับตัวนี้นะครับในสูตรที่1 ตัวไหนที่มันชน 890 นะครับ 890 ก็จะมี 2 ตัวคือ 8 กับ 9 นะครับเนาะ8กับ 9 นะครับแล้วบานที่นี่สำหรับในงวดนี้เนาะในงวดนี้อยู่ในนี้ในสูตรที่ 1 ในงวดนี้มันบ่มี 8 กับ 9 นะครับ 8 กับ 9 มันมาอยู่สูตรที่ 2 นะครับก็คือ 890 ถ้า 890 นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสีมาเบิ่งเลขสูตรนี้นะครับเนาะ890 3 ตัวนี้มันจะคู่กับตัวไหนนะครับก็คือนี่ครับเราจะมาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่มันเดินนะครับตำแหน่งที่มันเดินก็คือเนี่ยครับในงวดที่ผ่านมามันมา 82 ตัวนี้นะครับ8228 ตัวนี้นะครับ8228 ในตัวนี้ก็คือนะครับในตัวนี้ ในตำแหน่งที่มันเดินนะครับ เราจะมาดูตำแหน่งในสูตรที่ 1 มันจะมาตำแหน่งที่ 4 นะครับตำแหน่งที่ 4 ในสูตรที่ 1 ก็มาตำแหน่งที่ 1 นะครับเนาะนี่นะครับ มันจะมาแบบนี้นะครับ82 นะครับถ้านะครับในงวดนี้นะครับ ในสูตรที่ 1 ในสูตรที่ 1 ในงวดนี้นะครับตำแหน่งที่ 4 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 1 นะครับตำแหน่งที่ 4 แล้วก็ตำแหน่งที่ 1 นะครับตำแหน่งที่ 4 และ 1 เนาะเฮาสิไปเบิ่งตำแหน่งที่ 4 และ1ครับตำแหน่งที่ 4 คือตัวนี้ คือเลข4ครับตำแหน่งที่ 4 คือเลข 4 ตัวนี้ตำแหน่งที่ 1 ก็คือเลข 8 นี่นะครับ นี่ครับคือตำแหน่งที่มันมานะครับตำแหน่งที่มันมานะครับ นี่นะครับเลี้ยวบานที่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ชนนะครับ มันชนมานะครับ มันชนมาหลายตัวเลยนะครับ999 เพราะฉะนั้นเลขนะครับ ในตำแหน่งที่ 4 เลข 4 นะครับ มันจะไม่ไปการปรากฏตัวอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็คือในสูตรที่ 6 นี่นะครับ เลข 4 ตัวนี้นี่นะครับ นี่นะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะเลขนะครับเนาะในตำแหน่งที่มันมาเนี่ยนะครับ ในตำแหน่งที่มันมาเนี่ยนี่ครับ ในตำแหน่งที่มันมา เพราะฉะนั้นนะครับ เลขในตัวนี้นะครับ ตัวที่มันเข่าตัวนี้นะครับ ตัวที่มันเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ 4994 4994 แล้วก็ 8448ครับ4884 นะครับ ตัวนี้นะครับ 8448 แล้วก็ 49 นะครับ 49 ตัวนี้นะครับ เพราะว่า 9 มันเด่นมานะครับ นี่คือตำแหน่งที่มันจะเคลื่อนนะครับ จะเคลื่อนมานะครับ ตัวนี้นะครับ 4849 นะครับ ในตำแหน่งที่มันสิมานี่ก็คือมันจะมาไม่บ่หลายตัวนะครับ มันอาจจะมาขยับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ ขยับมาหนึ่งตำแหน่ง ถ้าไม่ใช่ตัวตรงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ 84 8448 ก็จะเป็น 9449 นะครับ ในตำแหน่งตัวที่มันมานี่นะครับเนาะนะครับ เพราะว่าเลขตัวนี้นะครับ มันก็มาชนกับตัวนี้คือเลข 4 นะครับเลข 4 มันสิมีอยู่ทั้งหมด 4 คู่นะครับ ก็คือ 4884 แล้วก็ 4994 นี่นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเฮาเสมาจับในโค้งสุดท้ายนี่ครับเนาะตัวที่มันนะครับเนาะ4 8 8 4 นะครับ แล้วก็ 49 แล้วก็ 94 นะครับ ถ้าเลขนะครับ 4 คู่นี้นะครับเนาะ เลข 4 คู่นี้ เฮาสิไปเบิ่งสูตรที่เฮาพักไว้นะครับเนาะ สูตรที่เราพักไว้ก็คือสูตรหลัก 10 นะครับ เฮาพักไว้ 2 งวดแล้วนะครับ <laughs> หลัก 10 2 งวดแล้วนะครับ ที่เฮาพักไว้ ในงวดนี้เฮาสิมาเบิ่งลองเบิ่งนะครับ นะครับ ในตัวนี้นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหลัก 10 นะครับ เราจะมาดูหลัก 10 เนาะ ดับหลัก 10 นะครับ จะมีตัวไหนบ้างที่อยู่ใน 4 คู่นี้นะครับ ดับหลัก 10 เราจะไปสูตรที่ 1 นะครับเนาะ นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 นี่นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ ในสูตรที่ 1 เดินมานี่แหละครับ หลายงวดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เดินมานะครับ 40 งวดนะ 40 งวดนะครับ ในสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 เนาะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่ดับ 6 นะ ดับ 6 3 มา 8 มา ดับเอาอยู่ในงวดนี้นะครับ ประมวลผลมาแล้วดับ 7 ในสูตรที่ 1 ดับ 7 ดับ 7 นะครับ หลัก 10 นะครับ หลัก 10 ดับ 7 นะครับ หลัก 10 ดับ 7 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 นะครับเนาะ สูตรที่ 2 นี่นะครับ ในสูตรที่ 2 นี่ก็เดินมา 40 งวดเท่ากันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาดับ 6 3 มา 8 มานะครับ ในบนล่าง งวดนี้ดับ 2 นะ ดับ 2 ในหลัก 10 นะครับ ดับ 2 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 นี่นะครับ สูตรที่ 3 เนาะ นะครับ ในสูตรที่ 3 สูตรนี้นะครับเนาะ นะครับ สูตรที่ 3 ก็เดินดีนะครับเนาะ 40 งวดเท่ากันนะครับ นะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาดับ 2 นะครับ 3 มา 8 มา ดับ 2 3 มา 8 มา ในงวดนี้ดับ 7 เอาซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันดับ 7 เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ดับไปที่ 7 กับ 2 อยู่ในนี้ก็ไม่ติดดับสักตัวเลยนะ บ่ติดดับในหลัก 10 นะครับ 4 มาได้ 8 มาได้นะครับ 4 มาได้ 9 มาได้นะครับ 4 8 9 มาหลัก 10 ได้นะ 4 8 9 ตัวที่ไม่ติดดับในหลัก 10 ก็คือ 0 1 3 4 5 6 8 9 เพราะว่ามันดับเพียง 2 ตัว มันสิเหลือ 8 ตัวนะครับ 0 1 3 4 5 6 8 9 นะครับ ก็ 0 1 3 4 5 6 8 9 ก็ไม่ติดดับสักตัวเลยนะครับ นี่นะครับเนาะ มีแต่ 2 กับ 7 นะครับ ที่ไม่เด่นเลยนะครับเนาะ 2 นะครับ ที่ติดดับในหลัก 10 นะครับเนาะ นี่ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ 20 ตัวนี้นะครับ 20 ก็ตัดเลยนะครับ 20 ติดดับนะครับ ในหลัก 10 เนาะ นะครับ 3 มาได้ 4 มาได้ 8 มาได้ 9 มาได้นะครับ 0 มาได้ 1 มาได้ 2 มาไม่ได้นะครับ แล้วก็ 3 มาได้ 4 มาได้ 9 มาได้นะครับ 0 มาได้ 2 มาไม่ได้นี่นะครับเนาะ แล้วก็ 4 มาได้ 5 มาได้ 9 มาได้ 0 มาได้ 2 มาไม่ได้นะครับเนาะ 4 มาได้ 6 มาได้ 7 มาได้ 9 มาได้ในหลัก 10 นะครับ นี่นะครับเนาะ อยู่ทั้งหมดนี้นะครับ หลัก 10 ดับไปที่ 2 กับ 7 2 ตัวนะครับ 2 กับ 7 นะครับ นี่นะครับเนาะ ดับหลัก 10 2 กับ 7 เพราะฉะนั้นใน 4 คู่นี้นะครับ นะครับ 4 คู่นี้นะครับ ก็เป็นคู่เด่นนะครับ เป็นคู่เด่นอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นคู่เด่นนะครับ ถ้าเลขมันเป็นแบบนี้นะครับเนาะเราก็คาดว่านะครับ เลขน่าจะบนล่างนะครับ ในงวดนี้น่าจะบนล่างนะครับ ในชุดนี้น่าจะบนล่างนะครับเนาะนะครับ ถ้าตัวที่มันนะครับ ตัวที่มันโฟกัสจริง ๆ นะครับเนาะตัวที่มันโฟกัสงวดที่ผ่านมามันออกไปที่ 82 82นี่นะครับเนาะในตำแหน่งนี้ก็คือ 82นะครับ82นะครับ 82 ตัวนี้นะครับ อยู่ในนี้ไม่มี 82นะครับ ตัวนี้มี 93 แต่ตัวนี้ก็มี 9 มี 93 นะครับ ก็คือ 93 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 93 ตัวนี้ก็ 93 นะครับ ในงวดที่ผ่านมา ในงวดนี้นะครับ ในสูตรนี้มีตัวไหนบ้างที่ตรงกันนะครับ มันจะมี 92 92 93 นี่นะครับ 92 93 ตัวที่ตรงกันนะครับ ตัวที่ตรงกันนะครับ ก็คือตัวนี้ 93 ตัวนี้ก็จะมี 93 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในสูตรนี้ เพราะว่าอยู่ในชุดนี้มันไม่มี 92 ตัวที่โฟกัสอยู่ในนี้มี 93 เพียงคู่เดียวนะครับ 93 นะครับเพื่อนๆมี 93 ในตัวนี้นะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่มันมากก็คือตัวนี้นะครับ 84 นะครับ 84 ตำแหน่งที่มันมานะครับ แต่ว่าตัวที่มันตรงกันก็คือ 9 กับ 3 93 ตัวนี้ก็ 93 นะครับ ตัวนี้ก็ 93 นะครับ ถ้าเป็น 9 อื่นนะครับ ก็จะไม่เข้าในชุดนี้นะครับ มีชุดเดียวที่ 93 39 นะครับ 93 39 ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับเนาะนะครับ ชุดนี้ 39 93 ไม่เด่นนะครับ เด่น 39 เพราะว่าตัวที่มันตรงกันในชุดนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 39 นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ 39 นะครับนี่ครับ ตัวที่เด่นเนาะนะครับ ตัวนี้ 39 นะครับ ตัวที่เหมือนกันนะครับสองชุด เพราะว่าในงวดที่ผ่านมาตัวที่มันคือกันนี่มันมานะครับ ตัวที่คู่ที่เหมือนกันทั้งสองอันเอามาเทียบใส่กับตัวนี้มาเลยนะครับ อย่างในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ตัวนี้ก็ 93 นะครับ 93 แต่ว่า 62 ไม่มา ตัวนี้ก็มี 62 ตัวนี้ก็มี 62 แต่ 62 ไม่มา แต่ชุดที่2นะครับ ชุดที่ 2 มันจะมีตัวที่เหมือนกันก็คือ 93 นะครับ 93 ตัวนี้ก็จะเป็น 93 นะครับ ตัวอื่นก็จะไม่มีนะครับเนาะไม่มีนะครับ ไม่มี มี 2 คู่นี้ที่เหมือนกัน แต่ว่านะครับเนาะอยู่ในนี้มันไม่มี 93 นั่นเอง มันมีแต่ 62 นะครับ มันก็เลยเป็น 62 แต่เลขมันออกไปที่ 93 มันเหมือนกัน 2 คู่นะครับ ตัวนี้มี 2 คู่นะครับ ตัวนี้ก็มี 2 คู่ อยู่ในนี้มีคู่เดียวคือ 62 แต่ว่าสำหรับในงวดนี้นะครับ ตัวที่มันคือกันนะครับ 92 มันไม่มีอยู่ในนี้นะครับ 93 มีอยู่ในนี้นะครับเนาะ 94 ก็มีอยู่ในนี้ แต่ว่าตัวนี้มันไม่มี 94 ตัวที่โฟกัสก็คือ 92 นะครับเอ้ย93 นะครับ 93 นะครับ ในงวดนี้ หรือจะเป็นตัวเดิมนะครับนี่นะครับเนาะตัวที่มันเหมือนกัน 93 นะครับ 93 ตัวนี้นะครับ 93 นะครับ ตัวที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวที่เด่นนะครับ เพื่อนๆว่าจะบ่ได้อันนั้นนะครับบ่ได้อันแต้มสีตัวที่มันเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่มันเป็นตัวเด่นอยู่ในชุดนี้ก็คือ 9449 ตัวนี้นะครับ 94 49 ตัวนี้นะครับ รวมแล้วนะครับมันสิเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 คู่นะครับ ก็ 13 คู่เหมือนเดิมนะครับ 13 คู่เหมือนเดิมนะครับ ในชุดนี้จะเป็น 13 คู่ นะครับ ชุดที่เขาแต้มสีเนี่ยครับแต้มสีมันมี 6006 ด้วยเพราะว่ามันเด่น0นะครับเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเลขโฟกัสไปที่ 93นะ93 นะครับเนาะในโค้งสุดท้ายนี้นะครับโค้งสุดท้ายนี้นะครับเฮาสีฟันธงไปที่ 93 นะครับ 93 นะครับเนาะนะครับไปที่ 93 เนาะในงวดนี้เลยนะครับเนาะตัวที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในชุดนี้มันเป็น 39 39 นะครับ ไปที่ 39 เนาะ เอาตัวที่มันตรงนะครับ เอาตัวที่ตรง นะครับ ไปที่ 39 นะครับ ตัวที่เด่นที่สุดเลยนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับเพราะว่าตัวที่มันคือกันมันมางวดที่ผ่านมามันมี2ตัวนะ มันมี 62 กับ 93 เลขมา 93 นะครับ เลขมา 93 แต่ว่า 93 ไม่มีในชุดมีแต่ 62 นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้มันไปบนนะครับ ในชุดก็เข้าล่างในงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าไปที่ 82 นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวที่โฟกัสนะครับ ตัวนี้โฟกัสชุดเดียวเลยคู่เดียว ตัวที่เหมือนกันนะครับเนาะตัวที่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า 02 ตัวนี้นะครับ 02 หรือ 20 เนี่ยก็มี 20 ตัวที่มาได้นะครับ 20 20 มาไม่ได้นะครับ 20 ติดดับในเลข 2 เลข 2 ติดดับนะครับ ในหลัก 10 ก็คือตัวนี้นะครับ หลัก 10 ตัวนี้ นะครับ เลข 2 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่ 02 ก็เหมือนกัน 02 นะครับ 02 0330 นะครับ 0330 ใน 0330 นี่ตัวนี้นะครับ ก็มี 30 นะครับ ก็มี 30 แต่ว่าเลข 3 ก็มาได้นะครับ เลข 0 ก็มาได้ในหลัก 10หลักหน่วย นะครับ ตัวที่เหมือนกันก็มี 3003 มี 30 นะครับ มี 30 นะครับ ก็มี 2 คู่นะครับ 30 ก็มีนะครับ ก็จะไปที่ 39 และ 30 นะครับ ตัวที่เด่นนะครับ ตัวที่มาได้นะครับ 39 และ 30 นะครับ ไปที่ 2 คู่เด่นนะครับ มันมีทั้ง 2 คู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมามันมีคู่เดียว นะครับมันมีคู่เดียวที่อยู่ใน ชุดนะครับเลขที่มันจับคู่กันมา มันตัวที่มันเหมือนกันทั้ง 2 สูตรนี่เนาะ ไปที่ 39 และ 30 นะครับเพื่อนๆเนาะ ในงวดนี้นะครับ 39 และ 30 ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ 30 นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเอาคู่ชุดเต็มนี่คือเข้าฟันธงให้เพื่อนมาที่ตัวนี้นะครับ ในงวดนี้เนาะไปที่ 39 และ 30 นะครับ วิ่ง0นะครับวิ่ง0นะครับ แล้วก็ตัวชุดเด่นก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะคู่ชุดเต็มนะครับ ตัวนี้ก็สีแต้มสีนี่13 คู่นะครับ มี 60 และ 06 มาด้วยเพราะมันติด0นะครับเนาะติด0นะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ13 คู่ได้บ่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 คู่นะครับ แล้วคู่เด่นที่สุดนะครับ ก็คือ 2 คู่นี้นะครับเนาะไปที่ 39 และ 30 นะครับ ตัวที่เหมือนกันอยู่ในนี้มีอยู่ 2 คู่นะครับ 2 คู่เนาะนะครับ แล้วสีแต้มสีให้อีกนะครับเนาะก็เป็น 30 ตัวนี้ นะครับ39และ30ตัวที่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอเชียไว้เพียงสำนีนะครับกาซิล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะมาเพิ่มเติมให้เพื่อนคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับ13คู่นะครับผม13คู่เด้อนะครับเอาฟันธงให้เพื่อนๆไปที่39แล้วก็30ในงวดนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกันในชุดนี้เลยนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอเชียเพียงสำนีกาซิล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะนะครับผมแต่ว่า20ก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เด่นนะครับ02ไม่ติดแต่ว่า20ติดดับในหลักเลข2ก็เลยไม่เด่นนะครับแต่ก็เป็นตัวรองนะครับจะไม่ทิ้งนะครับเนาะจะไม่ทิ้งก็จะเป็นตัวรองนะครับ นี่นะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับ นี่ครับตามนี้นะมีอยู่2คู่นะครับในชุดนี้ที่เหมือนกันแล้วก็มีอยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับก็คือ39และ30นะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจอเพียงสำเนียสีล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะมาเพิ่มเติมเป็น13คู่ในแต้มสีนะครับมีอีกชุดหนึ่งก็คือตัวนี้แล้วมันอาจจะสีบ่คือมูนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สีอาจจะไม่เหมือนนะครับมันทับกัน2สีเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำเนียลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ